ขายดีด้วยสูตรการตลาดอมตะอายุเกือบ หนึ่งร้อย ปี ถ้าใครทำธุรกิจไม่รู้ถือว่าพลาดมาก คุณเคยสงสัยไหมว่าอะไรคือความแตกต่างระหว่างธุรกิจที่ขายแล้วได้กำไรเอาได้กำไรเอา โดยที่พวกเขาเนี่ยทำงานน้อยมาก แต่ในบางธุรกิจเนี่ยทำงานหนักมากๆ แต่ขายสินค้าแล้วไม่ค่อยจะได้กำไร หรือพูดง่ายๆก็คือขายไม่ค่อยออกนั่นเอง เมื่อ ห้า ปีก่อนผมก็เคยเป็นคนที่ติดอยู่ในแบบหลังมาก่อน คือเหนื่อยมาก ขายของก็ขายไม่ค่อยได้เลย จนกระทั่งผมได้มาอ่านวิธีการตลาดนอกตำรา จากหนังสือโบราณเล่มนี้ Scientific Advertising ซึ่งหนังสือเล่มนี้มันถูกพิสูจน์จากธุรกิจมานับไม่ถ้วนแล้ว เก็บประสบการณ์และการพิสูจน์ยาวนานเกือบ หนึ่งร้อย ปี เพื่อส่งต่อความรู้นี้ให้กับคนรุ่นหลังอย่างเรา และคุณเองก็จะได้เรียนรู้มันเมื่อคุณฟังคลิปนี้จบเช่นกันครับ ในหนังสือเล่มนี้เล่าว่าธุรกิจไหนต้องการความสำเร็จ ธุรกิจนั้นจะต้องรู้ลึกและรู้จริงในสิ่งที่ตัวเองทำ ไม่ใช่แค่มีความรู้แค่ผิวเผินเท่านั้น แต่ในธุรกิจมันมีมากมายหลากหลายแง่มุมหลายองค์ประกอบที่จะทำให้ธุรกิจนั้นสำเร็จ หนึ่งในความรู้ลึกรู้จริงในสิ่งที่ทำนั้นก็คือเรื่องของการตลาด การตลาดในที่นี้ครับ ผมขอนิยามมันว่ามันคือหลักการทำให้คนเห็นและอยากซื้อสินค้าของคุณนั่นเอง คุณจะต้องทำไมครับ ทำให้คนเห็นและอยากซื้อให้ได้ และเมื่อคุณทำการตลาดแล้ว สิ่งที่คุณจะต้องรู้ลึกและรู้จริง ในการตลาดที่คุณทำเลยก็คือมันมีอยู่ สี่ อย่างด้วยกัน คุณต้องรู้ในเรื่องของสินค้าที่คุณจะขาย คุณต้องรู้ในตลาดที่คุณจะขาย คุณต้องรู้จักกลุ่มเป้าหมายที่คุณจะขาย และคุณก็ต้องรู้ว่าคุณจะขายในช่องทางการตลาดแบบไหน และเมื่อคุณรู้ทั้ง สี่ อย่างนี้อย่างจริงจัง มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย ที่คุณจะสามารถทำเงินได้จากมัน แม้คุณจะลงแรงลงเวลาหรือว่าพูดง่ายๆเหนื่อยน้อยลงนั่นแหละครับ ในหนังสือ Scientific Advertising เนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าปัจจัยแห่งความสำเร็จของการตลาดเลยก็คือการที่คุณต้องรู้จักการหาและการคัดกรองข้อมูล มันหมายความว่าอะไรอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ว่าคุณต้องรู้ลึกและรู้จริงใน สี่ อย่างที่คุณทำ ดังนั้นคุณต้องหาและคัดกรองข้อมูลเกี่ยวกับ สี่ อย่างที่คุณกำลังจะทำนั่นคือสินค้า ตลาด กลุ่มเป้าหมาย และช่องทางการทำตลาดของคุณ เหมือนที่อับราฮัมลินคอล์นนะครับ ประธานาธิบดีคนที่ สิบหก ของสหรัฐอเมริกาเคยพูดเอาไว้ว่า ถ้าข้าพเจ้ามีเวลา หก ชั่วโมงในการตัดต้นไม้ ข้าพเจ้าจะใช้เวลา สี่ ชั่วโมงในการลับขวานนั้น มันหมายความว่าอะไรครับ มันหมายความว่าถ้าคุณมีเวลา หก ชั่วโมงในการทำการตลาดให้สินค้าคุณเนี่ยขายได้ จงใช้เวลา สี่ ชั่วโมงนะครับ ในการทำไมครับ หาและคัดกรองข้อมูลของทั้ง สี่ อย่างนี้ให้ดี และใช้เวลาอีกเพียงแค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้นนะ ในการทำการขายสินค้าคุณออกไป ขอยกตัวอย่างแบบนี้ครับ ในหนังสือเล่มนี้ยกตัวอย่างธุรกิจออกมา สาม ประเภทด้วยกัน อันแรกครับ ธุรกิจที่เป็นอาหารครับ อันนี้ครับ ธุรกิจนี้ตั้งใจจะออกเมนูอาหารแช่แข็งตัวใหม่ครับ เขาเลยทำไมครับ จ้างคน หนึ่งร้อยสามสิบ คน เพื่อให้มาสัมภาษณ์และเก็บข้อมูลเป็นเวลาหลายอาทิตย์ในการที่จะทำไมครับ ลองชิมสินค้าตัวใหม่ของเขา ถามว่าทำไมเขาถึงไม่เอาสินค้าตัวนี้ออกขายไปเลย เพราะว่าถ้าคุณเอาสินค้าตัวนี้ออกขายไปเลย คุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามันจะขายดีหรือขายไม่ดี ดังนั้นเขาจำเป็นต้องทำไมครับ ต้องคัดกรองข้อมูลของสินค้า แล้วก็กลุ่มเป้าหมายเมื่อได้รับสินค้านี้ซะก่อนว่ามันมีข้อดีข้อเสียอะไร หรือจุดไหนที่ควรจะปรับปรุงอีกบ้าง เพื่อให้การขายในรอบจริงเนี่ยมันสัมฤทธิ์ผลหรือมันประสบความสำเร็จมากที่สุด นี่คือเขาใช้เวลาทำไมครับ สี่ ชั่วโมงในการตัดต้นไม้อีก สอง ชั่วโมงเพื่อขายนั่นเอง หรืออย่างอีกธุรกิจหนึ่งครับ นั่นคือธุรกิจ อ่า ขายยาครับ สมมุติว่าอันนี้ไม่ใช่ขายยาผิดกฎหมายนะ ขายยาแบบที่ส่งตามโรงพยาบาลอะไรพวกนี้ฮะ อ่า ยารักษาโรคเนาะ อันนี้ครับ ถ้าเขาผลิตนะ ยาตัวใหม่ขึ้นมาครับ สิ่งที่เขาจะทำเลยคือ เขาจะส่งยาตัวนี้ แล้วก็ส่งแบบสอบถามไปหาเภสัชกรนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน คน เพื่อเก็บข้อมูลเกี่ยวกับยาตัวนี้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ถ้าเภสัชกรคนนี้จะเอายาตัวนี้ไปขาย หรือว่าในอีกธุรกิจหนึ่งครับ ธุรกิจ อ่า ขายครีมโกนหนวดเนาะ อันเนี้ยก่อนที่เขาจะทำการขายครีมโกนหนวดตัวนี้อย่างจริงจังในตลาด สิ่งที่เขาทำเลยก็คือ เขาส่งครีมโกนหนวดตัวนี้ให้ผู้ชายจำนวน หนึ่งพัน คน ผู้ชายจำนวน หนึ่งพัน คน พวกนี้ก็คือลูกค้าที่จะใช้ครีมโกนหนวดอันนี้ของเขา และผู้ชายพวกนั้นครับ เมื่อใช้ครีมโกนหนวดแล้วจะถูกสัมภาษณ์นะครับ ว่า เฮ้ย เป็นยังไงบ้าง ใช้แล้วมีความ อ่า ความคาดหวังหรือว่าความต้องการต่อครีมโกนหนวดอันเนี้ยเป็นยังไง แล้วมันตอบโจทย์ตอบใจเขาหรือเปล่า และการที่ทั้ง สาม ธุรกิจนี้ทำแบบนี้ครับ ก็ส่งผลให้เมื่อเขาเอาสินค้าออกสู่ตลาดจริงๆ เกิดขายดีเป็นเทน้ำเทท่าโดยที่เขาแทบจะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย เพราะว่าพวกเขามีข้อมูลของสินค้าตลาดกลุ่มเป้าหมายและช่องทางการทำการตลาดมากพอที่จะทำให้ผลลัพธ์ของพวกเขาหอมหวานและประสบความสำเร็จได้นั่นเอง และนี่ก็คือไอเดียสำคัญที่ผมได้เรียนรู้เมื่อ ห้า ปีก่อน นั่นคือ ถ้าเราต้องการที่จะทำให้สินค้าของเราขายดี สิ่งที่คุณควรจะต้องทำเลยคือ คุณจำเป็นอย่างยิ่ง ผมใช้คำว่าจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะ ที่จะต้องไปทำไมครับ ศึกษาสินค้า ตลาด กลุ่มเป้าหมาย และช่องการทำการตลาดของคุณให้ดีซะก่อน คุณจำเป็นต้องรู้ทั้ง สี่ ข้อนี้ให้ได้ ถามว่าทำไม ก็อย่างที่ผมบอกไป ถ้าคุณมีข้อมูลของทั้ง สี่ ตัวนี้มากเท่าไหร่ คุณก็สามารถวางแผนทางการตลาดได้ดีมากขึ้นเท่านั้น เพราะว่ามันจะช่วยส่งผลให้อะไรครับ ให้คุณมีข้อมูลเพื่อเอาไปทำไมครับ เอาไปถ่ายทอด ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนก็ได้ เพื่อทำไม เพื่อส่งไปหากลุ่มเป้าหมาย เพื่อที่จะโน้มน้าวใจเขาให้ซื้อสินค้าของคุณเนี่ยได้มากที่สุด ด้วยอะไรครับ ด้วยภาษาที่กลุ่มเป้าหมายกลุ่มนั้นเข้าใจได้ง่ายมากที่สุดเช่นกัน หลาย ๆ ครั้งนะครับ นักการตลาดนะครับ ชอบใช้ภาษาที่มันเข้าใจยากเกินไป เพื่อที่จะโชว์ภูมิของตัวเองว่าตัวเองเก่ง ตัวเองเจ๋ง แต่สิ่งที่เขาสื่อสารออกไป กลุ่มเป้าหมายไม่เข้าใจครับ เพราะมันเป็นภาษาที่เฉพาะเจาะจงมากเกินไป กลุ่มเป้าหมายครับ ต้องการภาษาที่เข้าใจง่าย เป็นภาษาที่สอดคล้องกับข้อมูลที่คุณหามาใน สี่ ข้อนี้ นั่นแปลว่าคุณจำเป็นต้องรู้ลึกและรู้จริงในสิ่งที่ตัวเองทำ รู้ลึกรู้จริงในสิ่งที่ตัวเองทำ หมายความว่าคุณต้องเข้าใจสินค้าและธุรกิจของตัวเองว่าสินค้าของคุณเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่ออะไร และออกแบบมาเพื่อช่วยใคร ทำไมกลุ่มเป้าหมายถึงต้องตัดสินใจซื้อสินค้าของคุณ และกลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ยอยู่ในตลาดแบบใด และคุณจะส่งสินค้าของคุณเนี่ยให้กลุ่มลูกค้าเห็นผ่านทางช่องทางการทำตลาดแบบไหน คุณจำเป็นต้องไปศึกษาสิ่งเหล่านี้ให้มากครับ และเมื่อคุณทำงานจริงๆ งานของคุณจะเบามากๆเลย อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณมีเวลา หก ชั่วโมงในการทำการตลาดครับ ใช้ สี่ ชั่วโมงในการศึกษาตัวเองและศึกษาลูกค้าให้ดีซะก่อน แล้วอีก สอง ชั่วโมงที่เหลือจะเป็นงานง่ายงานหวานสำหรับคุณเลย แล้วเงินจะเข้ามาหาคุณแบบมากมายโดยที่คุณคิดไม่ถึงเช่นกันครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณสนใจฟังเทคนิคอื่นๆในหนังสือเล่มนี้ แล้วอยากจะให้ผมสรุปมาให้ฟังอีก ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าอยากฟังต่อ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสรุปแบบนี้มาให้คุณฟังอีกอย่างแน่นอนครับ